กว่าจะมีวันนี้ได้เราเคยนอนป่วยเพราะโรคร้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวเราคือกำลังใจที่ดีอาหารที่ดีและนี่คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรากลับมาแข็งแรงอีกครั้งนวัตรกรรมโอเปอเรชันดิมทำให้มีชีวิตยืนยาวขึ้นด้วยการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ สามารถป้องกันและกำจัดเซลล์มะเร็งรวมทั้งเซลล์ติดเชื้อได้ทุกชที่เซลล์เมืดเลือดขาวปุ่มกันในร่างกายคือ T c l มีหน้าที่ในการหลั่งสารชีวเคมีให้ทำหน้าที่สร้างปุ่มกุ้มกันในร่างกายให้มากขึ้นคณะนักวิจัยออบรเลชันบิมได้ใช้สารสกัดจากพืชกินได้ผสมเสริมริดกัน แล้วทดสอบที่สูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวะการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วว่าสามารถกระตุ้นเมลืดขาว TH1 และ TH17 เพิ่มขึ้นหลายเท่าจึงทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นหลายเท่าเมื่อเมลืดขาว TH1 และ TH17 เพิ่มขึ้นเมลืดขาวชนิดที่มีพลังพิเศษก็ย่อมจะมีมากขึ้นเช่นกัน